ำความเพียรพระกิ่งเบรีพนาครั้งที่ทีแปดสิบวันที่ยี่สิบตอนที่หนึ่งเจ้านายลชนิกุลก็ถวายเสียงเสือเียมเสือบรีมันต่างๆลูกร้ชาธรรมชาเยะบผูชายไดครูอาจารย์ทั้งหลายก่เขาเจ้าต้องทำมันมีติเล่ได้เราจะต่อตอเนื่งด้วยบปรกาศพระรัตนารามสัมมาสมุทธตัวพระวัตพุทตังตังธิวาเทมิครัสวากาโตตาธรม สุชาวเลยินาหลังธรรมาสนตัวสติพุิตทธิธรรมานิจังมีจิตจิตติจะอ่างอุทังสังคังปุชยมีต้นยางธรรมนีจจะทีนาารรมบทสวดวงจิวดาธรมันตาจักรวาลตุอัจฉริยั้ตุเทวตานัตตังมามื่อนิสสุตตตุะเมนะอังละขาเมจรุปีกาในีเรสักเกิาในที่าวุมาจนตุเทวตาแล้วลานที่กรทเกนังล้นสาราามโนมันตุธรรมะตลย่ามัน ธรรมะตนยมาธะตโรรมตัีเบอร์สือะัณคาถานโมตโสสาวตโตสัมมาสัมพุทธัสสานโมตัสสาวตโตตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมสาวตโตสัมมาสัมพุทธัสสาประสดานุคตาพุทธังตานังกษามิธรรมังตานังกษามิสังสานังกามิสติยมปิพุทธังานังกานมิตุิยมปิธรรมังนังกษามิตุติยมปีสังคานังกามิติยมปทธังคานังกษามิตติยมปิสัทฆังานังกษามิตุิยมปะสังคานังกษานมิตุิมี An, an, an. Welcome, where, where, ุทธังน an, ัมีรัตน <store> <unda> <な association 道> ัง菩萨สีธรรมนัมมังนัมีรัตนะงรรมังมีรัตนะนีรรมอรรนัมมีรัตนะนสีธรทังสมมาสโมทิสุตติตังม่จาพนาโลคสัมมาสนาัมิตาัตติสีังารถังังารมนะโอเคก็ได้จิจจินะจัปารุโภตังมีันก็ตังอิรมังวิอยางนี้นนีนีวิชันยะรูปังโลคำมีเกี่ยงจิตางัี่ต่างก็สิสุิังิิ နာမေရှိေဝါသနာတယသုဝိသံပိသမုဒ္ဒကံသေတံနာနာတေနာတံဒုက္ကဝမုစ္စံဖာနာနာတံဘေဘံလျှံယံဤဖာနာတံကမ္မကိလသီယာသာသရတ္တာသုကာလည်းရန်အနိသီနာငြိမ်းစေသနနာဤလတိနာဤရန်သာဓမစနာလိုချေမတ်တာလေ ပိသနတံသတ္တိယံခနာရိတာသတ္တာသာတာမေနံအတသုကအေနသုကိဘဝမေမတအာသဒသနာမေနဟိရောတေဓမ္မလစ္ဆနာတောလောပတမသရိယသုကစ္စံသတ်သောပါဒိတ္တယာရာဝိနီဟိသောနာပရိစ္ဆောသုပသသ ตจวา่ชอยนารัเงไในนัติงนติหัวตตปัตตยาวินาตะเมนตุก้าบทสวนมืกอ้าคาถาน้ำโมละตัวสามารถพุทธศาสเิโนนโมล่ะต่างนนี้น่นละมั่โมอะไปีนอน้โมละตาสนาแ้าานาางน้โมละางาาไป่ใช่ตีน้โมละตวเองนี่นะตัวหัวรรมาน้โมละแล้วูเองนิ